EngNow Podcast Better than ever สวัสดีครับ พบกับ Good Morning Engnow รายการที่จะพาคุณเรียนรู้ภาษาอังกฤษในแต่ละวันแบบที่ไม่ซ้ำกันเลยทีเดียว วันนี้จะเป็นเรื่องของ conversation กับเรื่องที่มีชื่อว่า Expression น่ารู้จากรายการ Engnow โทรมา สวัสดีครับทุกคน ถ้าจะพูดถึงรายการเรตติ้งแรงแซงทุกทางโค้งตอนนี้นะครับ คงจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากรายการ Engnow โทรมา รายการที่นอกจากจะให้ความบันเทิงแล้ว ยังให้ความรู้ด้านการสนทนาภาษาอังกฤษที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันอีกด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นรายการที่พิธีกรหน้าตาดี อารมณ์ดี แล้วก็เนื้อหายังดีอีกด้วยนะ โอ้โห ได้ค่าจ้างมาเท่าไหร่ครับเนี่ย วันนี้พี่เอกและทีมงาน Engnow เรายกขบวนตัวอย่าง Expression หรือคำพูดบทสนทนาที่ได้มาจากรายการ Engnow โทรมา เป็นตัวอย่างให้ทุกคนได้อ่านได้ฟังกันนะครับ จะมีอะไรบ้างก็ไปรับฟังกันเลยดีกว่านะครับอ๋อแล้วก็ถ้าใครที่อยากจะอ่านไปด้วยฟังไปด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่า Podcast Player เราสามารถเข้าไปดูรายละเอียดลิงก์เว็บไซต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ จะได้ดูคู่กันไปเนาะ เรามาเริ่มต้นที่ประโยคแรกนะครับ รับรองว่าคุ้นหูคุ้นตาแน่นอนนะครับ นั่นก็คือประโยคที่ว่า please keep in touch ได้โปรดติดต่อกันมาด้วยนะ สำนวน keep in touch นะครับ เอาไว้ใช้เวลาที่เราจะจากกับใครนะครับ เรียกได้ว่าซึ่งเขาเนี่ยอาจจะไปที่แบบไกลแสนไกล <laughs> อะไรอย่างนี้นะครับ เราก็บอกกันไว้ก่อนเลยว่า don't forget to keep in touch ซึ่งแปลได้ว่าอย่าลืมติดต่อกันมาบ้างนะ แค่นี้ก็บอกเป็นนัยๆได้แล้วว่าเขาคนนั้นสำคัญกับเรามากๆเลยนะครับ แล้วเราเนี่ยก็ไม่อยากให้เขาหายเข้าป่าไปเลยนะครับ ความรู้สึกแบบว่าอย่าลืมเขานะตัวเอง ไอ้เต้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> เฮ้ย มาเรื่องนี้อีกแล้วนะครับ ไปต่อกันที่ประโยคที่สองกันบ้างดีกว่านะครับ อันนี้เป็นประโยคแบบเชิงคำถามนะ ซึ่งเป็นคำถามว่า What do you do for a living? คำถามนี้เหมือนคำถามวัดความเป็นดาว TikTok นะ เฮ้ย ดาว TikTok เลยใช่ไหมครับ เพราะว่าจะเจอบ่อยมากๆใน Account ที่มีพิธีกรที่ไปถามเจ้าของรถหรูว่าทำอาชีพอะไร มีความหมายเหมือนกันกับประโยคที่ว่า What's your job นั่นเองนะครับ ประโยคต่อไปนั่นก็คือ Don't mention it ประโยคนี้เป็นวิธีการตอบที่สุภาพนะครับ เมื่อมีใครมาขอบคุณในสิ่งที่เราทำให้เขา ซึ่งสื่อความหมายประมาณว่า ไม่เป็นไรเลย มันเรื่องเล็กน้อยมาก อย่าพูดถึงมันเลย ตัวอย่างบทสนทนานะ เช่น A พูดว่า Thanks for your help ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือนะ B ก็จะพูดว่า Don't mention it ไม่เป็นไรครับ ประโยคต่อมาก็ยังเป็นประโยคคำถามเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือ Do you prefer จุดๆๆแล้วก็ to จุดๆๆนะครับ เป็นประโยคที่ใช้ถามหากเราอยากทราบว่าใครบางคนเนี่ยชอบสิ่งที่กล่าวถึงนี้มากกว่าอีกสิ่งหรือไม่ ทวนอีกครั้งนะ ชอบสิ่งที่กล่าวถึงนี้มากกว่าอีกสิ่งหรือไม่ เราสามารถใช้ได้กับคำนามที่เป็นสิ่งของและการกระทำก็ได้นะครับ เช่น Do you prefer staying home to traveling? คุณชอบอยู่บ้านมากกว่าไปเที่ยวหรือไม่ อ่าลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ Do you prefer จุดๆๆแล้วก็ to จุดๆๆนะครับ ลองถามกันดูนะ ตัวอย่างต่อมานะครับนั่นก็คือ I've never seen you before ฉันไม่เคยเห็นคุณมาก่อนเลย เราจะพูดประโยคนี้กับใครบางคนที่ไม่เคยพบเจอเขามาก่อน อาจจะเช่น เป็นนักเรียนใหม่ หรือเป็นเพื่อนร่วมงานใหม่นะครับ เรามีตัวอย่างให้ดูเช่น I've never seen you before. Are you new here? ฉันไม่เคยเห็นคุณเลย คุณมาใหม่เหรอครับ ประโยคนี้นะครับเราสามารถใช้ได้ก่อนแล้วค่อยเริ่มถามชื่อนะ หรือทำความรู้จักกับคนคนนั้นก็จะเป็นการเริ่มต้นบทสนทนาที่ดีเลยนะครับ เรามาที่ประโยคต่อมานั่นก็คือ I'm not good at it. ฉันทำมันไม่เก่งเลย การใช้ to be good at something จะมีความหมายว่าเราทำสิ่งนั้นๆ ได้ดีได้เก่ง เมื่อเราเติม not เข้าไปก็จะมีความหมายตรงกันข้ามก็คือไม่เก่งนั่นเองนะครับ เช่น I'm good at playing football. ฉันเก่งในเรื่องการเล่นฟุตบอล แล้วพอเรานะครับเติม not เข้าไปก็จะกลายเป็นประโยคตัวอย่างแบบนี้ I'm not good at geography. ฉันไม่เก่งวิชาภูมิศาสตร์ ลองฝึกใช้กันดูนะครับ แล้วก็หาตัวอย่างแล้วก็ฝึกฝนไปเรื่อยๆนะครับ ต่อมาเป็นคำว่า peace out ที่หมายถึงลาก่อนนะ bye bye แล้วเจอกันนะ เนื่องจากคำนี้นะครับเป็นคำแสลงภาษาพูด ควรใช้แค่เวลาที่เรากำลังจะแยกย้ายกับแก๊งเพื่อนสนิทกันเท่านั้นนะครับ ไปพูดกับผู้ใหญ่เนี่ย เดี๋ยวจะหาว่าเราไม่สุภาพนะครับผม โอเค ก็ลองไปใช้กับเพื่อนๆกันนะครับ ประโยคต่อมานั่นก็คือ Is it possible for me to do something? เป็นคำถามในเชิงสุภาพมาก ๆ ที่หมายถึงเป็นไปได้ไหมครับที่ผมจะจุดๆๆนะครับ ทวนอีกครั้งนะ เป็นไปได้ไหมครับที่ผมจะจุดๆๆจะทำสิ่งใดก็ใส่ต่อท้ายไปได้เลยนะครับ สามารถใช้ในสถานการณ์ที่เราจะต้องพูดเพราะไม่ว่าจะกับผู้ใหญ่ ลูกค้าหรือคนที่เราต้องเกรงใจนะครับ เช่น Is it possible for me to go outside? เป็นไปได้ไหมครับ ที่ผมจะออกไปข้างนอก อ่าลองทวนนะ Is it possible for me to go outside? เป็นไปได้ไหมครับ ที่ผมจะออกไปข้างนอก ประโยคนี้มาคู่กับน้ำเสียงนะครับ ลองฝึกทั้งน้ำเสียงแล้วก็ประโยคไปคู่กันนะครับ ถัดมาเป็นประโยคที่ว่า How may I help you? ฉันช่วยอะไรคุณได้บ้างครับ หรือว่าฉันช่วยอะไรคุณได้บ้างคะ เป็นการพูดเพื่อเสนอความช่วยเหลือจากเราไปให้อีกคนหนึ่งนะครับ ซึ่งมักจะใช้ในหมู่พนักงานร้านต่างๆ หรือว่างานบริการนะครับ ที่ถามลูกค้าของตน เผื่อว่าพวกเขาเนี่ยต้องการความช่วยเหลือจากเราอย่างสุภาพนะครับ และสุดท้ายท้ายสุดเลยนั่นก็คือ What's the matter with you? เวลาที่เราเจอใครนะครับ เราก็เห็นว่าเขาเหมือนมีสิ่งใดผิดปกติไป เช่น ดูป่วยดูหน้าซีด มีเรื่องทุกข์ใจหรือเปล่า เราก็สามารถใช้ประโยคนี้เพื่อถามแสดงความเป็นห่วงเป็นใยได้นะ แต่อย่าลืมนะครับ แสดงความเป็นห่วงเป็นใยในจังหวะที่ถูกต้องด้วยนะ ไม่งั้นจะกลายเป็นเป็นอะไร <laughs> โอเค ก็ใช้ประโยคนี้นะครับในการถามเขาว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกับคุณหรือเปล่า อย่างนี้ก็ได้นะครับ นั่นก็เป็นตัวอย่างของประโยคบทสนทนาทั้งหมดที่เราได้เจอกันในรายการ Engnow โทรมา ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากเข้ามาร่วมชมแบบสดๆนะครับ ก็สามารถค้นหาแล้วก็มาพบเจอกันบนหน้าแฟนเพจ Facebook Engnow ทุกวันศุกร์เวลา หนึ่งทุ่มถึง สองทุ่มนะครับ เพื่อเราจะได้เจอกันในรายการก็ได้นะครับ วันนี้เอกก็อยากจะขอลากันไปก่อนด้วยคำว่า peace out นะครับทุกคน โอเค แล้วก็ก่อนจะ peace out นะครับ อยากจะบอกทุกคนว่าใครที่สนใจพัฒนาภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ติดตามความรู้ดีๆกันแบบฟรีๆได้แบบนี้ทุกวัน เรายังมีบทความสนุกๆอีกเยอะเลยที่เว็บไซต์ engnow dot in dot th หรือจะติดตามผ่านทางหน้าแฟนเพจ Facebook engnow dot in dot th เรียนภาษาอังกฤษออนไลน์ หรือว่าจะเป็น YouTube Spotify และทุก Podcast Player เอาไว้อีกทางก็ได้นะครับ วันนี้พี่เอกอยากขอบคุณทุกคนนะครับ แทนทีมงานเลยที่ติดตามกันจนมาถึง episode นี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดปุ่มกระดิ่งติดตามนะครับ ก็สามารถกดได้เลยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปนะครับผม วันนี้พี่เอกและ Engnow ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วพบกันในตอนหน้านะครับ See you soon.